กล้าเดิมพันไหมเพื่อไทย จัดทักษิณแถลงสัจจวาจาสักครั้ง ประกาศกลับไทยก่อนเลือกตั้ง ถ้าไม่มาให้ประชาชนอย่ากาบัตรเลือกเพื่อไทย หรือไม่สะดวก เลือกเอากลับไทยหลังเลือกตั้งก็ได้ หากไม่กลับให้ประชาชนไล่รัฐบาลเพื่อไทยได้ ถามอีกจับมือพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ท้าแลกแลนสไลด์ต้องตอบให้ชัด เชื่อจำนำคดีข้าวภาคสอง เป็นดิวลับต่อรองเพื่อไทยจับมือประวิตร ลากทักษิณเป็นหมูในอวย เบี้ยวประวิตรเมื่อใดถูกจัดการยกตระกูล สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอน ตีมึน เสนอว่าทักษิณชินวัตรควรมีสัจจวาจาสักครั้งกับการกลับไทยให้ได้เสียงแลนสไลด์ ด้วยการแถลงเป็นเดิมพันให้ชัดเจนว่าจะกลับก่อนเลือกตั้ง หากไม่กลับประชาชนไม่ต้องเลือกเพื่อไทย หรือจะเลือกกลับหลังเลือกตั้งก็ได้ แต่แถลงให้ประชาชนรับรู้ ถ้าไม่กลับให้ประชาชนมาไล่รัฐบาลเพื่อไทยได้เลย กรณีสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ขึ้นข้อความว่า เชิญสัมภาษณ์แล้วแต่ไม่มา ทั้งประยุทธ์ สุเทพ และจตุพร นายจตุพรกล่าวว่าข้อเท็จจริง Voice ที วี ไม่เคยชวนตนเลย จึงเป็นพฤติกรรมตีกิน ที่แสดงเจตนามัดให้ตนเป็นพวกเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเป็นความเท็จ ไม่ควรนำมาใช้ และตนไม่ใช้พวกสองคนนั้น ส่วนทักษิณใช่เลย เป็นพวกเดียวกัน เอาไปมัดรวมกันกับพลเอกประยุทธ์และสุเทพได้ เพราะสมยอมให้ยึดอำนาจปี สองห้าห้าเจ็ด นายจตุพรเสนอกรณีทักษิณจะกลับบ้านโดยใช้ใจอย่างเดียว ไม่ใช้กฎหมาย และจะใช้อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร ลูกสาว และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศนั้น ว่าเอาอย่างนี้เดิมพันกันเลย ให้พรรคเพื่อไทยแถลงมา ถ้าทักษิณไม่กลับก่อนการเลือกตั้ง ก็ไม่ต้องไปเลือกเพื่อไทย เมื่อประกาศจะกลับบ้าน แต่ไม่รู้กลับวันไหน แต่เป็นคำประกาศที่กลายเป็นปัญหาการชุบชีวิตให้พลเอกประยุทธ์ แล้วดังนั้นเอากันแบบแฟร์ๆ ไม่ต้องสลับซับซ้อน ทักษิณออกคลับเฮาส์ครั้งหน้าให้ประกาศว่าจะกลับก่อนการเลือกตั้ง ถ้าวันเลือกแล้วยังไม่กลับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องเลือกเพื่อไทย ส่วนผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้น จะพังขนาดไหนก็แล้วแต่ เพื่อให้เป็นสัจจวาจาสักครั้ง อีกทั้งระบุว่าหรือหากจะกลับหลังเลือกตั้งต้องแถลงมาด้วยว่าวันไหน หากไม่กลับเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็ให้ประชาชนออกมาไล่รัฐบาลได้เลยซึ่งทั้งหมดนี้ต้องเดิมพันกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแลกกับเสียงแลนสไลด์ นอกจากนี้ย้ำว่ากองเชียร์ทักษิณต้องรับรู้ด้วยว่าทักษิณเป็นคนประกาศอย่างอาหังกาจองหองจะกลับบ้านไม่แก้ไขกฎหมายไม่พึ่งเพื่อไทยไม่สมยอมพรรคพลังประชารัฐ แต่จะใช้หัวใจอย่างเดียว เมื่อทำขึงขังยิงอวดดีแบบนี้ก็แถลงเป็นสัจวาจาเดิมพันกันเลย ถ้าไม่กลับก็ไม่ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยและหากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลก็ให้ประชาชนออกมาไล่ได้ นายจตุพรถามคำถามยอดฮิตว่าพรรคเพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหรือไม่เพราะเพื่อไทยไม่เคยตอบหรือตอบไม่ตรงคำถามอยู่เสมอ ดังนั้นตนจึงต้องถามทุกวันเพื่อให้ได้คำตอบชัดเจนและตรงคำถามด้วยว่า ทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง จะจับมือหรือไม่จับมือกับพลังประชารัฐดังนั้นเมื่อต้องการเสียงแลนสไลด์ต้องมีคำตอบชัดเจนมาเดิมพัน อีกทั้งกล่าวว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้มีการตีมึนกันทั้งกระดาน วันนี้ต้องนับพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นเสียงรองรับแล้วสองร้อยห้าสิบเสียงจากสว หากหลังเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่เสียงสวจะอพยพมาหนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งขณะนี้ทำตัวเป็นนักการเมืองยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นนายกสักครั้ง ผมไม่ต้องการให้ประชาชนมาถูกทักษิณหลอกเหมือนกับผมที่เคยถูกหลอกมาแล้วเพราะท้ายสุดเชื่อว่าเพื่อไทยก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้ประชาชนยอมรับพลเอกประวิตรได้ และเมื่อเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ คนเป็นนายกชื่อพลเอกประวิตรจึงพยายามนำนายสุรเกียรติเสถียรไทยมาข่มพลเอกประวิตรถอย เพียงแต่นายสุรเกียรติจะรับมือหรือไม่เท่านั้นเอง นายจตุพรกล่าวว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองนี้เห็นและรับรู้มาทั้งกระดานจนหมดแล้ว ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แล้วประชาชนกำลังถูกต้มอีกแล้ว ดังนั้นจึงถามกันจริงอีกครั้งว่าทำไมทักษิณไม่ตอบจะจับมือกับพลเอกประวิตรหรือไม่ ทักษิณเป็นหมูในอวยของพลเอกประวิตรอยู่แล้วเพราะพลเอกประวิตรเป็นคนมีบารมีดิวจำนำข้าวภาคสองยังต่อรองปล่อยตัวกันได้ อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าการจับมือเป็นเครื่องต่อรองกันกับคดีจำนำข้าวภาคสองหากทักษิณเบี้ยวคงถูกเล่นงานเมื่อพลเอกประวิตรทำผิดให้เป็นถูกได้ทักษิณจึงเป็นหมูในอวยถ้าเบี้ยวก็จะถูกคดีตามเล่นงาน อีกทั้งย้ำว่าเมื่อทักษิณเป็นหมูในอวยแล้วจะพาประชาชนเป็นหมูในอวยด้วยไม่ได้ดังนั้นการที่ตนถามว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ไม่ใช่เผาพรรคเพื่อไทยแต่จะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไป เพราะตนไม่ต้องการให้เพื่อไทยไฟไหม้เนื่องจากประชาชนผิดหวังคำถามของตนจึงเป็นการป้องกันอนาคตและแสดงความแฟร์กับประชาชนด้วย รวมถึงขณะนี้ถ้าเพื่อไทยยิ่งไม่ตอบคำถามก็ยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นตนก็จะถามการจับมือกับพลังประชารัฐทุกวันเนื่องจากเรื่องนี้จะนำไปสู่วิกฤตใหญ่ จึงต้องทำให้มีความจริงเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองต้องจับให้มั่นคั้นให้ตาย ดังนั้นถ้าสุจริตใจแล้วจะเกิดประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยเอง อย่างไรก็ตามตนยังเชื่อว่าสำหรับผู้รักประชาธิปไตยจริงไม่บูชาบุคคลแล้วต้องไม่ลืมว่าในปี สองห้าห้าสาม พลเอกประวิตรคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกอนุพงศ์เป็นผบ.ทบ.และพลเอกประยุทธ์รองผบ.ทบ.และปี สองห้าห้าสี่ เมื่อยิ่งลักษณ์เป็นนายกพลเอกประยุทธ์เป็นคนเดินตามหลัง แล้วปี สองห้าห้าเจ็ด คนยึดอำนาจยิ่งลักษณ์คือพลเอกประยุทธ์ เหล่านี้เป็นข้อดิบที่นำมาทบทวนและบันทึกไว้เพื่อจดจำ นอกจากนี้นายจตุพรกล่าวว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะปี สองห้าห้าเจ็ด ถูกปิดก๊อกหรือสกัด ห้ามคนมาชุมนุม ซึ่งคนทำได้มีคนเดียว อีกทั้งยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศไทยได้อย่างไร ซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามด้วย